มาพี่น้องกินอีกแล้วกินอีกแล้ว
ปลาหยังบ่คือปลากิ
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
ปลาหยัง โอ้มาแล้วมาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้องนี่ โอ้นี่ฝ่ามือครับ สวัสดีครับพบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้ มากับน้องครับ
สวัสดีครับ
น้องชิพาไปตกปลาหนาดินครับเบ็ดฝรั่งครับผม ครับกำลังออกมาครับกำลังที่เข่าไม้ครับพี่น้องตามเบิ่งกันครับผม ว่าสิหมานหรือว่าหมานตามเบิ่งกันนะพี่น้องเลยงานนี่ ไปครับพี่น้องตามเบิ่งกัน นี่ครับอุปกรณ์เฮา แม่ซื้อตะกัวพี่น้องเอ้ยน้ำไหลแรงน้องบอกว่าตะกัวมันน้อยโพด ครับอุปกรณ์ครับข้างใน นี่อยู่อำเภอบึงบูรนะครับ ออกจากตัวเมืองมัน40-50 โลจากศรีสะเกษ ใช้รุ่นใด เห็นบ่ พอบ่ นี่ครับพี่น้องทางเข้าไม้ครับ ธรรมชาติแห้ง เขากำลังเขียวพี่น้องเอ้ย ฝนดีครับปีนี้ น้ำอืดไม่ได้ขี้ท่วมครับ
โอ้ยช่วงน้ำท่วมนี่ท่วมอยู่นี่นี่เพียงข้อเลยครับ
นี่นะ
แม่น
ป๊าด ท่วมเพียงข้อพี่น้องเลยน้องเพิ่นบอกว่าแถวนี้นะถ้าท่วมท่วมเพียงข้อเพิ่นว่า ทางเข้าไม้ครับ
เดี๋ยวผม ยังใส่เบ็ดเผือกในหนทางเลย
นั่งทางนี้เลยครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเลย ธรรมชาติแห้ง นะครับไปพอกันอยู่ไม้เลยครับผม
ครับอยู่นี่ครับ
รอปู่ตาครับน้องมันบอก
ครับ นะครับสั่ง เป็นปลา
โอ้
ดอนปูตาประจำหมู่บ้านครับ โอ้ยสวยมาเด้อ
โหมาเด้อปู่เอ้ยลูกหลานมาหากิน มาหาเด่นครับ ให้มันมาเด้อ
ปลาเนี่ย
โอ้ ลืมหมดเบ็ดเหยียบปอบมา
มันสิลำบาก
ทาง โอ้ ธรรมชาติจังซี่แหละพี่น้อง แต่ฝนตกออกได้บ่นี่
ออกได้อยู่ ตอนนี้น้องใหญ่ครับ
น้องใหญ่บ่
เนี่ย
เป็น
เนี่ยไปขาวๆเนี่ยเบิดน้องเนี่ย
เก็บน้ำบ่
เพื่อนน้องลมครับ
น้องลม ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง ทางบรรยากาศแห้ง บรรยากาศดีแฮงพี่น้องเลย เย็นสบาย โอ้ ผู้ใดมานอนอยู่สบายแท้ผู้ใหญ่ ผู้ใดมานอนอยู่ โอ้ สบายแฮงเว้ย ชิลแฮง กล้องเห็นบ่น้อบ่คัน
ยังบ่ได้คนเห็นคนนอนชิวเลย
โอ้ บ่เคยเห็นเราเนาะ คนนอนชิวนอนสบายใจแฮง เอาพี่น้อง เดี๋ยวตามเบิ่งกัน ใกล้ถึงหมายกันครับผม ทางเข้าหมายพี่น้อง รถเข้าบ่ได้ ย่างครับ นี่ครับ เบ็ดผม ห่างสังเวียนมาโดนครับ 5-6 ปีหมดแล้วครับ บ่ได้จับเบ็ดจักเทื่อ จักสิเป็นแนวใดผลประกอบการมื้อนี้ครับ นำเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดี ฝนบ่ตกมื้อนี้ ครึ้มหมดมื้อคือเก่า
มอไซค์ ขี่มอไซค์มาเข้าฮอดหม่องเลยครับ
ฮอดแล้วครับพี่น้อง หมายเฮา โอ้ น้ำไหลหรือบ่ไหลแบบนี้ตาม
ไหลอยู่ครับ ไหลบ่แฮง
โอ้ หมายพอดีเลย พอดีเลยหมาย เดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อน
ผมเบิดมื้อครับ อยู่นี่ครับ
เดินนี่ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมถ่ายหมายเบิ่งครับ บ้านหาดครับ อำเภอบึงบูรพ์พี่น้อง
ลำห้วยทับทันครับนี่
อันนี้คือลำห้วยทับทันบ่นี่
แม่นครับ ห้วยทับทันนะครับนี่ ไหลลงแม่น้ำมูล ไหลลงไปฝายราศีครับนี่
โอ้ นี่ไหลลงไปฝายราศีครับน้องวะ อ่ะ เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง นำเบิ่งเด้อครับผม เดี๋ยวคันติดต่อครับผม ของน้องตาม เบ็ดยังลงบ่ทันเบิดอยู่ครับ
โทรมาเนาะ
เบ็ดสี่ห้าหลังนี่แหละครับ
กะมังน้อย
ปลากะมัง มีใส่นะ ปลาบ้านเฮาครับผม กำลังเล่นเหยื่อดีครับ เอา ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม บ่ฟ้าวดอกบนนี้ มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งแล้ว
ฮัลโหล
นี่ครับ
เออ
เอาตามเหมือนกันทีนึงครับผม
อยู่
นี่ครับ ทีมงานครับผม อันนี้ลุงเพิ่นมายาเรือครับ เพิ่นจิจัดหนัก ปลาหยังก็ลุง
ปลาตองกาย
ปลาตองกายมันบ่อนขึ้นนะปูน มันล่อหน้าลุงคัก
จัด ลุงกำลัง ปลาสวายจัดไปแล้ว
ปลาสวายมันจัดไปแล้วครับ ประมาณเกือบ 10 โลพู้นละ
เฮ็ดแนวใดเอา
ยิงปืนยิงเอา
โอ้ ทีมงานหลายแฮงครับ ให้กำลังใจ
บ่แล้ว ยืนอยู่ฟัง
มีอาการครับ คันนี้มีอาการ เดี๋ยวมีอาการ มีอาการครับคัน
น้ำพัดจะปวดอีก
แดดมันคือ
เห็นบ่
เอ้ย ถามคนว่าผู้หนูเป็นหยัง เนี่ย ถามคนว่าผู้หนูเป็นหยัง
มันตึกตึกตะโดนเหรอ อ้าว ปลาขะแยงหน่อย นี่ครับพี่น้อง ปลาอื่นขึ้นไปยังปลาขะแยงหมด บ่เหี่ยวแล้วครับ บ่เหี่ยวแล้วครับผม กินแต่ขั้นเดียวเท่าปลา
ตาบอดเด้ ลุ้นครับว่าสิได้คือสิหลุด
ปลาเขาห่างๆ เนาะ อุ้ย มาเลยเว้ย โชว์เลย โชว์พี่น้องนะ ปลากระมังบ่
ปลากระมังครับ ใส่ยางไงครับ เอาไปไกลๆ กล่องนี่ ตัวยางไง
เบิ่งมือผมครับนี่ ประมาณนี้ นี่ครับ
ประมาณ เอาไป ใส่ 3 ครับ ใส่ 3 นิ้ว
เดี๋ยวตาม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
3 ขีดก็บ่ถึง
นี่ขนาดตัวส่ำนี้เนี่ย ตัวเป็นโลที่บ่คักกว่านี้บ่
กินอีกแล้ว สิติดบ่ครับ
ไอ้หมุนสาด้วยมันดีของทั้งหน้า
ปลาเลยครับ ปลากระมังคือเก่าพี่น้องเอ้ย
หมุนเร็วหน่อยนะ มันดีของไงข้างหน้า
มีตัวเนี่ยมันสายเลย มันสายทุกทีทุกที
ของดีล่ะ โอ้ย ของดีเลย
เนี่ยดึงแค่ ดึงแค่ ออกไปพุ่นนี่ล่ะ มันที่ของต้องดึงออกพุ่น
ของดีเว้ย
ปล่อยก่อน ปล่อย
บ่คือหรอก
นะมันออกก่อน
โดดแม่กุ้ง
ปลาอยู่ด้วย ปลาอยู่ นะ สะสมแล้ว แต้มที่ไหนนี่
ปลานี่ยังกินได้ ก้อยได้ปะ
แต้มที่ 3 แล้วครับ สิแต้มที่ 3 ที่ 4 แล้วครับ
มาพี่น้อง กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่เว้ย
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่งครับพี่น้องนี่ โอ้ นี่ฝ่ามือครับ
ใส่โล่ครับตัวนี้
ใส่โล่
ใส่โล่ ใส่โล่
บ่แม่นดอก
ใส่โล่นะครับ บ่แม่นใส่ลาย
บาง 4 ขีดนี่ละ
พุ่น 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 จะเบิ่งฝีมือเล่าพุ่น
เนี่ย เราเห็นเนี่ย
ปลากิน
ตุ๊กปลาเลย
แพนกล้องนี่ล่ะ
แพนกล้องเอาบ่ตาม
โอ้ย ของแท้ นี่ครับพี่น้อง ปลากระมังครับผม
มันก็กินง่ายครับ
โอ้ แพนกล้องไปให้เขาดู ไม่ใช่เลี้ยง
หาตาบอดป่ะครับ
ว่าบาปเนาะ ปลาธรรมชาตินะครับนี่
ไหนไหน โชว์หน่อย โชว์กล้องหน่อยเร็ว จะแคปส่งให้แม่บ้านดู
นี่
จะแคปส่งให้แม่บ้านดู
หมวกอยู่สิ
ปลากินหรือมันหนามมันผัดวะ เพราะว่าปลากินแล้วหั่น
มันก็คือปลากิน แต่คือกำลังฝาดลงมาหั่น
น้อยครับ สิแม่นปลา สิแม่นหยังครับ
เป็นปลาเห็นปูครับ
ปลาลังเขา
ว่าฝาดลงน้ำแต่ก่อนถ้าได้ฮอด ปลาอีหลี
ปลาอีหลี จะมาไปถ่าย
เขาปลาลงกินเลย
ขนาดว่าเหลืออันเดียวเนาะ
ปั่นเงี้ยวเองนะ เจอ เจอ
ปลา
หาวิครับ หาวิ
แล้วปั่นเมีย
เนาะ มาป่า
นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มก่อไฟครับ สิย่าง สิย่างพี่น้อง ย่างกินแซ่บๆ กินข้าวเที่ยง
ครับ ปลาเฮา หมักเรียบร้อยครับผม น้องคนหมักแล้วมัน
มันกินได้นี่
หอมเลย
เฮ็ดจังไดครับ
เปิดกล่องบ่ทันเนาะพี่น้อง ใส่ง่ายมากนะครับผม ประมาณ 3 ขีดแต่ตัวนี้ครับ เงียบไปชั่วโมงนึง เอาเก็บเก็บ
เก่งเนาะ
นี่ครับ ตำบักหุ่งครับ
เล่นทั้งไลน์ก็ได้ มีการบอกอาการพร้อม
รูปแบบ เบาอยู่ ไฟเบา
มาสิวน้อยพี่
ปลาย่าง
นะครับ ปลาตกมาได้ว่านี่ละ
ทอดมาสามหน่อยเด้อ
โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย
นี่ไฟคือผ่านจากฟันเนี่ย
มา
ไฟชิ่งอะเนาะ
ไอ้พี่น้องนี่
หมู่บ้านนั้นก็จมผมว่า
ปลาตกได้นี่ละ หมู่บ้านน้ำหาเกิบ หมู่บ้านน้ำหาหวก
นี่สลับกันไอ้ท่าน
เข้าป่าครับ
ไม่สินะ
เท่าไหร่
มา มา
นั่งคุณ
บดปลาย่างเฮา เฮาสิเอาไม้ถิ่มกุ้ง บดแล้วเนาะ
แสดง
หมดแล้ว
ถ้าเกลือย่างอีกบ่ล่ะ
วางไว้เลยตัว
ชิมก็ได้
ทีมงาน
ปลาเขาว่ามันแสบเขาว่า ใช่ล่ะ คือบ่เขามาบัดนี้ เขามาแม่มานั่งด้วยกันโอ้ย
ชัดเจนตัวมันอยู่เทิงฟ้า มันฟ้ามันอันนี้ปานนี้เนาะ
อู้ ไปแต่เห็นดีเนาะ
มามามา สวุฒิ มา ตา มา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 
กินอยู่ป่าว่าเลยแซ่บ
คันสิก้อยนี่ได้อยู่ แต่ว่ามัน
อย่างปลาแล้วทานหมดเลย ทานบกล้ามาเลย
เดี๋ยวลุงพ่อมีเขาเด้อลุงพ่อ
กินเขาก่อน
โอ้โห มา มา มา
ถ่ายแล้ว มา มาเด้อพี่น้องเด้อ เข้าป่าเนี่ย
เพิ่นโต๊ะเบสด้วยกันครับคุณ เฮ้ย เห็น
อย่ามอง บรรยากาศครับ อยู่ริมห้วย ลำห้วยทับทันนะครับตัวนี้ ถ้าพูดสิไหลไปหาฝายราศี
บ่แม่นห้วยบึงบูรตัว
อ๋อ ถ้าพูดสิไหลมาได้พูด
อย่างห้วยทับทัน คือเอา ระยางกับปี
มา
เจอก็เสียเมียก็จม
แต่ยายเขาหูที
หมากับเฮา
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
400 บวก
แซ่บแซ่บแซ่บ
นะครับ ย่างปลา ปลาตกได้แล้วครับนี่
ลงแล้วบ่
ปลาหน่อย ปลาหน่อย ตัวมันใหญ่ครับ
เดี๋ยวมื้อแลงปลามีเมนูลาบอีกครับ ก้อย ก้อยใส่ไข่มดแดง มื้อแลงก้อยคั่นมดแดง
เขาเที่ยงเขาเที่ยง
280เหรอ อยู่สนามมีผู้ย่างบ่ล่ะ
มันบ่สลับกันไงนะมันบ่สลับ
เหมือนกันแล้วเมื่อบ้านเหรอพวกย่าง
มื้อนี้เส้นย่างสิจมลงเฟซอีกมื้อนี้เส้นย่างสิลงกลุ่มอีก
จมแล้วจมลงกลุ่มตั้งแต่บังไฟเสียบบังแรกๆบังไฟที่ลี่เสียบกรรมการบ่เห็น พากันจมตั้งแต่บังแรกๆแล้ว
มับ
คันได้หมอมาต้มนี่แห้งสิแซ่บกว่านี้อีก สดร้อนๆข้างนะ เอาทานได้หมอมาต้ม
เสียบตัวกินอยู่ป่า
แล้วไปใส่ในหน้าแล้วมาหลังเนาะกรอบหน้า
แม่นไปกินหน้าไอ้กินอยู่หน้า
หน้าใส่
นี่แล้วอยู่บ้านนี่ก็ใส่ได้นี่ใส่ได้อย่างครับ
เบ็ดไผ่นะเบ็ดไผ่น่ะเสีย
เบ็ดไม้ไผ่หน้าเสียบก็หน้านะ เบ็ดขั้น
ขั้น
ยำพอไว้นะครับ
มามามา
เอามามา
น้ำบ่ทันท่วมเขาปลาบ่ทันออกไปดอก
หน่อยแต่กระติกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัดอย่างเต็มที่เลยเดี๋ยวนี้
หมกทองนี่ล่ะ
หมกทองนี่
ไปคนเจ้าใช่ปะ
มาเว้ยมา
บรรยากาศรอบข้าง
เน้นแต่นะ
เออล่ะ
ปลาบอกกินคนกินก่อนล่ะ
ท่านแดนี่
โอ้ยกินข้าวเพิ่นนี่ล่ะ กินข้าวเที่ยงยังกินข้าวสวยยัง
มาแม่
คนอย่างไรบ่บางอัน
หลายอยู่
คนอย่าง
คนหลายก็หลายคนอย่างก็หลาย
บ้านเพิ่งถ่ายเตาเขาอย่างคุณ
นะครับนี่พระท่านสุก
มาแต่ไปเล่นที่สนามเนี่ย
พระท่านสุกพี่น้อง มาครับ เบิ้ง
รอบค่ำรอบค่ำเอานะรอบค่ำปลาเขารอบค่
รอบค่ำครับรอบค่
ปลา
เบิ้งครับำสิติดนี่สิรุดครับ
เรียนตะ
ไอ้โดบ่ไอ้โดบ่
เตรียม
เฮ้ยตัวใหญ่ด้วยนี่
นั่น
ใหญ่แล้ว
เบิ้งครับเบิ้งครับ
ถึงอย่าง
แบบเนี่ยเกี่ยวที่สอง
โอ้มันก่อข่างกันมา
วันนั้น
ปลานกเขาหน่อย
ปลานกเขาครับเออได้ก้อยแล้วครับหมูแรงนี่
มันก็ย่อเอาออกมาพี่
โอ้ยโอ้ยหลุดหลุดทีมโอ้ยหลุดทีมหลุดทีม
แล้วเอายกมาสองคันเลยเฮ้ยมือชีพอตรงใจเย็น
โอ้ยบ่หลุดอ่ะหลุดก็สิเสียดาย
โอ้เดี๋ยวลูกมัน
ปากกันมันอยู่
มันตัวใหญ่ตัวใหญ่สำเร็จ
ปล่อยมันสาลูกมัน
เออปล่อยไปแล้ว
หืม
ปลาเริ่มกินแล้วครับผม
มาครับ ตอนนี้สิกลับบ้านแล้วครับ กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้ว มาเบิ่งครับ มาเบิ่งปลาเฮาครับมื้อนี้สิหมานหรือบ่หมานครับเบิดมือ
ใจอยู่ดอกสองปี
นี่ครับ
ได้อยู่ดอกครับพี่น้องประมาณลาบนึงนะครับผม
เดี๋ยวเสียไปลาบให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ครับผม
ติดตามต่อไป นี่สิไปก้อยใส่มดแดงครับ
<laughs> เอาครับ คลิปนี้ก็ไว้สำเนียงครับผมใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับที่ได้พอคลิปใหม่ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคลิปนี้ผมก็สวัสดีครับไปเบิ่งลาบ EP ต่อไปครับ